สวัสดีครับ take สามและวันนี้เราจะมาคุยกับท่านผู้ชมที่ทุกท่านนะครับผู้ที่เป็นคนรักหนังและการชมซีรีส์ชมสตรีมมิ่งนะครับ อ่ะวันนี้เราจะมาซีรีวิวหนังติดเรทนะครับพูดตะกุกตะกักนะครับเพราะเจอหนังติดเรทเข้าไปก็เลยแบบเออเอออะอะนิดนึงนะครับเป็นหนังเรื่อง My Sex Doll นะครับพร้อมลุกยัยตุ๊กตาพร้อมรักใช่ไหมอืมพร้อมลุกยัยตุ๊กตาซ้อมรักไม่ใช่พร้อมรักนะฮะ พร้อมลุกยัยตุ๊กตาซ้อมรักหรือ My Sex Doll นั่นคือภาคแรกนะครับฉายทางช่องทาง Monomax นะครับในปี สองพันยี่สิบ นะครับส่วนภาคสองเป็นยัยตุ๊กตาซ้อมรักยกกำลังสองนะครับ My Next Doll My Next Doll นะครับภาคแรกจะเป็น Sex Doll ของฉันนะครับตุ๊กตายางของฉันนะครับส่วนภาคสองจะเป็น My Next Nine Next Doll คือตุ๊กตาตัวถัดไปของฉันตุ๊กตายางตัวถัดไปของฉันนะครับ เป็นหนังค่าย Monomax ทั้งคู่นะครับฉายในช่องทางออนไลน์หรือสตรีมมิ่งนะครับก็สามารถหาชมได้นะครับ ช่องทางธรรมชาติก็มีนะครับภาพชัดด้วยแต่อยากจะให้อยากจะแนะนำให้ดูทาง Monomax มากกว่านะครับดูจอใหญ่ดูแบบอลังการงานสร้างไปเลยดีกว่า สองเรื่องนี้มีสูตรสำเร็จที่ค่อนข้างคล้ายกันนะครับมีเครื่องปรุงที่คล้ายกันเลยนะฮะ เสียงที่ต้องการนำเสนอเนี่ยก็คือพระเอกเนี่ยเป็นคนที่อ่อนด้อยประสบการณ์ทางเพศนะครับมีปมปัญหาทางใจบางอย่างที่ทำให้กลัวการมีเซ็กนะครับสำหรับภาคแรกนะครับเล่นโดย ไม่รู้บังเอิญหรือเปล่านะครับพระเอกภาคแรกกับพระเอกภาคสองคนละคนกันคือนักแสดงที่เล่นภาคแรกทั้งหมดนะครับกับนักแสดงที่เล่นภาคสองแล้วก็ทีมงานเบื้องหลังผู้กำกับผู้เขียนบทอะไรต่างๆเนี่ย ภาคแรกกับภาคสองเนี่ย คนละทีมกันเลยนะฮะคนละทีมกันเลยแต่ใช้พล็อตเรื่องเดียวกันใช้ตัวละครตัวเดียวกันนะฮะไม่งงเนาะ พระเอกชื่ออิดนะครับภาคแรกจะเป็นช่วง ในมหาลัยนะครับช่วงประมาณปีสามปีสี่อย่างเงี้ยส่วนภาคสองเนี่ยจะเป็นช่วงวัยทำงานพระเอกก็จบจบจากด้านการ สื่อสารมวลชนน่ะทางนิเทศแล้วเนี่ยก็เข้ามาเป็นวงการครีเอทีฟนะครับ <coughs> วิธีการเล่าเรื่องนะครับสองภาคแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงภาคแรกผู้กำกับเป็นผู้กำกับชายสองคนนะครับส่วนภาคสองผู้กำกับเป็นผู้กำกับสาวห้าวนะฮะก็ เทคนิคแตกต่างกันนะครับเนื้อหาใกล้เคียงกันนะครับ อยากจะชื่นชมชื่นชมมากๆเพราะเป็นหนังสตรีมมิ่งที่คุณภาพดีมากทั้งสองภาคนะครับไม่น่าเชื่อโดยเฉพาะภาคสองเนี่ยผมดูก่อนภาคแรกและผมชอบมากกว่าภาคแรกเยอะ มันมีองค์ประกอบที่ถึงพร้อมทุกอย่างคือจริงๆหนังเนี่ยเป็นหนังติดเรทนะฮะเป็นหนังติดเรทหนังเน้นฮาหนังเน้นบ้าบอคอแตกเขาเขาเอาเรื่องของตุ๊กตายางมาเล่นกับผู้ชายที่แบบว่า เรียกว่าอ่อนซ้อมอ่อนซ้อมรักไปหน่อยนะครับก็เลยได้มีโอกาสพบกับตุ๊กตายางไฮเทคเป็นตุ๊กตายางที่แบบเป็น เอ ไอ หุ่นยนต์อัจฉริยะนะครับแต่ว่าภาคแรกเนี่ยจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะใหม่นะครับเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างใหม่ ก็เลยยังแบบ เหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าอะไรหุ่น pilot หุ่นทดลองอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ยังไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนภาคสองเนี่ยก็เป็นรุ่นอัปเกรดขึ้นมาคือพร้อมที่จะใช้งานแบบ พัฒนาขึ้นมาไม่ใช่เป็นแค่ sex doll เปลี่ยนจาก sex doll เป็น care doll care doll ก็คือตุ๊กตาที่แบบ เอาอกเอาใจดูแลเอาใจใส่กับเจ้าของหรือ master นะฮะ เป็นจักรวาล Triage หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับพระเอกภาคแรกนั้นใช้ หมอสิงห์นะฮะหมอสิงห์หรือพี่ต้นน้ำต้นน้ำเปี่ยมชนนะครับที่ได้เป็นหมอสิงห์ตัวพระรองตัวเด่นในหนังเรื่อง Triage The Series นะครับส่วนภาคสองเนี่ยพระเอกก็คือ หมอตินนะฮะหมอตินใน Triage พระเอก Triage นะฮะก็เป็น พี่เต้พี่เต้ดาวิดนะครับอดีตบอยแบนด์วง เอส บี ไฟว์ นะครับพี่เต้เนี่ย กับหมอสิงห์เนี่ยพูดตรงดาราในหนังในซีรีส์เรื่อง Triage ที่เป็นซีรีส์หมอเรื่องที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของเมืองไทยเนี่ย ดาราในหนังเรื่องนี้ ดาราในหนังเรื่อง Triage เนี่ยหรือดาราในหนังสตรีมมิ่งบางคนเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ ถูกประเมินค่าต่ำเกินจริงมากๆคือเขามีศักยภาพในการแสดงละครมีรูปลักษณ์ที่ดูดีแต่กลับไม่ดังกลับยังไม่ดังเท่าที่ควรนะครับไม่ใช่ไม่ดังนะคือดังในระดับหนึ่งแต่ยังไม่ดังมากทั้งๆที่เขาหนึ่งฝีไม้ลายมือดีมากหน้าตาดีมากแล้วก็มีองค์ประกอบที่พร้อมจะเป็นซูเปอร์สตาร์นะฮะอันนี้มันแล้วแต่โชคชะตานะครับกลับมาที่หนังก่อน ภาคแรกเนี่ย My Sex Doll เนี่ยจะเล่นไม่ค่อยตลกนะครับจะเป็นหนังดราม่า Coming of Age นะฮะแบบเล่าพัฒนาการปมภายในใจของตัวละครที่แบบว่าเออมีปมเกี่ยวกับเรื่องเซ็กในอดีตทำให้กับเกิดความเก็บกดและเกิดความกลัวในการมีเซ็กนะครับจนได้น้องแอนนาเนี่ยฮะน้องแอนนาหุ่นยนต์ เอ ไอ อัจฉริยะตุ๊กตายาง My Sex Doll เนี่ยเข้ามาโดยเอ่อมี มีตัวละครประกอบรองๆที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะครับภาคแรกใช้ดารารุ่นเก่าเยอะนะครับตั้งแต่คุณทศพรศิริวัฒน์นะครับเพชรฆาตความเครียดหรือไม่ไม่ใช่อะไรนะไอในช่องสามผมจำไม่ได้แต่คือแกเป็นผู้กำกับแล้วก็แกเป็นพวก creator เนี่ยเป็นพวกแบบ ที่ผลงานเด่นเลยคือหลวงพี่กับผีขนุนเนี่ย คือประทับใจพี่ทศพลแกก็จะเป็นสายนิเทศจุฬาถ้าจำไม่ผิดนะ ครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นความประทับใจคือตอนนั้นไปดูหนังที่ อาร์ ซี เอ แล้วหนังมันยังไม่ฉายแล้วก็ขึ้นกระไดข้างหลังอะทางหนีไฟขึ้นไปแบบไปชมวิวชมรถไฟฟ้าชมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ขึ้นไปมันเป็นมันเป็นดาดฟ้าโล่งๆเว้ยขึ้นไปปุ๊บไอ้ห่าเจอคนสูบบุหรี่ข้างหลังใครวะเดินเข้าไปอ้าวเหี้ยหลวงพี่กับผีขนุนบอกหลวงพี่กับผีขนุน <laughs> จริงคือพี่ทศพลศิริวัฒน์อ่ะแกแบบอ้าวแกคงแบบเฮ้ยมึงมาได้ไงอะไรอย่างเงี้ยบอกอ๋อผมเดินขึ้นมาผมดูหนังก็เลยแบบเดินมาแกก็พาเข้ามาเดินทะลุผ่านในสตูดิโอเมื่อก่อนสหมงคลจะมีสตูดิโออยู่ตรงอ่าหลัง อาร์ ซี เอ ไม่ใช่หลัง อาร์ ซี เอ ตรงข้างๆโรงหนัง อาร์ ซี เอ สี่ห้าเนี่ยจะเป็นสตูเอ่อสตูดิโอไม่ใช่โทษหลังโรงหนังสอง อาร์ ซี เอ สองเนี่ยจะเป็นสตูดิโอของสหมงคลสมัยก่อนนะ มีถ่าย photoshoot มีถ่ายอะไรเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยแกก็เดินพาเดินเข้าไปดู <laughs> แกก็แบบน่ารักอ่ะกลับมาแกเป็นพ่อแกเป็นพ่อพระเอกแกเป็นคนทำให้ แกเป็นเฮียหน่วยที่แบบทำให้ทำให้เป็นส่วนมีส่วนทำให้พระเอกเนี่ยมีปมตั้งแต่เด็กคือกลัวการมีเซ็กส์นะฮะและสุดท้ายก็ได้เรียนรู้ได้มีประสบการณ์ความรักได้รู้จัก รู้จักตัวเองมากขึ้นรู้จักความเป็นมนุษย์ของตัวเองมากขึ้นแล้วก็รู้จักใส่ใจรู้จักแบบ รู้จักที่จะ ทำให้ตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นนะครับเป็นคนที่ดีกับทุกคนแต่ที่น่าสนใจคือผมค่อนข้างสงสารตัวละครลิซ่าที่เป็นพระนางรองนะคือจริงๆหนังเรื่องนี้ทั้งสองภาคเนี่ย จะมีตัวละครผู้ชายหนึ่งตัวละครผู้หญิงสองนะฮะทั้งสองเนี่ยทั้งสองหญิงเนี่ยชอบพระเอกนะฮะสองหญิงทั้งภาคแรกและภาคสองเนี่ยก็คือคนหนึ่งเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเป็นหุ่นยนต์อีกคนหนึ่งเป็นคนปกตินะฮะอ่ะอันนี้แต่ถามว่าความรักระหว่างคนกับหุ่นยนต์เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ไหมภาคภาคแรกพยายามตั้งคำถามตรงนี้ว่าความรักระหว่างคนกับหุ่นยนต์เนี่ยเป็นไปได้ไหมถ้าถ้าเกิดผมถ้าเกิดมอง อย่างปุถุชนที่แบบได้เรียนรู้โลกมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับอย่าว่าแต่เรื่องความรักของคนกับหุ่นยนต์เลยความรักมันไม่ได้มี ขีดจำกัดนะครับไม่ว่าจะเป็นเพศเดียวกันต่างเพศหรือแม้แต่ความรักที่คนมีกับสายพันธุ์อื่นนะครับอาจจะเป็น สิงสาราสัตว์อาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาวหรืออาจจะเป็นอะไรก็ได้นะครับมันไม่จำเป็นต้อง มันต้องไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชายกับผู้หญิงมันไม่จำเป็นต้องเป็นคนกับคนนะครับ ถ้าเกิดคุณ รู้จักเรียนรู้ให้ให้ลึกซึ้งในแง่ในเรื่องของความรักอะผมผมเชื่อว่าความรักมันไม่ได้มีคำจำกัดมันไม่ไม่มีนิยามแล้วมันก็ไม่มีความตายตัวมันมันสามารถเลื่อนไหลเปลี่ยนแปลงไปได้ตาม สถานการณ์ตามสภาพอะไรต่อมีอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าใครบอกว่ามีความรักกับแค่เพศตรงข้ามที่เป็นสิ่งมีชีวิตเดียวกันเนี่ยผมว่าผมมองว่า อันนั้นมันเป็นแค่ค่านิยมแบบจารีตแบบเก่าๆนะมันไม่ได้แปลว่า มันมันมันไม่ใช่ความรัก ร่วมสมัยที่มันที่มันเป็นความรัก ที่มันเป็นสากลน่ะผมมองว่าอย่างนี้นะฮะ ที่ต้องชื่นชมมากๆใน My เอ่อ Sex Doll ก็คือตัวนางเอกนะฮะมุกพิชานาเนี่ย perfect มากนะครับ perfect มากๆเป็นคนที่น่ารักมีเสน่ห์แสดงดีแล้วก็เล่นเป็นหุ่นก็เนียนนะครับเล่นเป็นหุ่นแบบหุ่นกับเป็นหุ่นที่มีพัฒนาการทางความรู้สึกนะฮะ อัปโหลดข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยเขาสามารถทำให้เรารู้สึกว่าเนี่ย เป็นหุ่นที่มีรักนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือหุ่นเหิน firm มากและเป็นคนที่มี sex appeal สูงมากนะครับมี damage มี ความกระตุ้นปลุกเร้าทางเพศสูงมากนะครับสำหรับน้องนุกพิชานานางเอกที่เล่นเป็นแอนนาใน My Sex Doll นะครับดูแล้วแบบโอ้โหผมอยากจะมีสักตัวสองตัวส่วนภาคสองเนี่ยไม่มีไม่ไม่เน้นดราม่านะครับเน้นตลกสบประดนโปกฮาเน้นแบบตลกแบบ ตลกติดเลทตลกแบบถอยๆตลกลามกจกกระเปรตสับประดนเนี่ยแบบมาแบบจัดเต็มตั้งแต่ครึ่งเรื่องแรกนี่คือจริงๆถ้าเกิดหนังสามารถรักษาอารมณ์แบบนั้นได้ ถึงกลางเรื่องถึงท้ายเรื่องนะครับผมจะให้ห้าดาวเลยนะครับเขาถือว่าเป็นความกล้าหาญแบบที่สุดนะครับแต่ว่าช่วงช่วงประมาณกลางเรื่องมาถึงปลายเรื่องหนังหนังเขาค่อนข้างจะเปลี่ยนเปลี่ยนแนวนิดนึงนะครับลดความสับปะรดลดความลามกจกกระเปรตลงนะครับไปเล่นเรื่องดราม่าแล้วก็เน้นเรื่องพัฒนาการความสัมพันธ์ของตัวละคร เรียกว่า หาเหตุและผลเอาเอาเอาเรียกเรียกว่าเอาความจริงจังเอาความดราม่าเอาเรื่องชีวิต และก็ความสัมพันธ์นิยามของความรักหรือว่าการเปรียบเปรยชีวิตอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาเล่นทำทำให้หนังมัน ความฮาความตลกมันลดลงไปนิดนึงนะครับแต่ว่าถือว่าหนังก็สรุปได้ดีนะครับแล้วก็หนังเรื่องนี้อย่างที่บอกนะครับภาคสองเนี่ย ตัวละคร ก็มีผู้หญิงทั้งหุ่นยนต์แล้วก็มีทั้งคนแสดงนะครับซึ่งเล่นดีทั้งคู่นะครับน้องน้องมาเอ่อน้องมาเรียนะครับเป็นดาราตลกที่เป็นมิสแกรนด์หน้าใหม่ที่แบบว่า น่ารักอ่ะคือตลกทะเลนแล้วก็ที่สำคัญคือนางเล่นตลกได้เป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็เล่นตลกแบบลามกได้แบบ ชิลอ่ะคือชิลและแบบว่าคือมันตลกสุดๆอ่ะตลกสุดสุดแบบขำแบบขำแบบไม่มี limit ขำกากากากแบบขำแบบขำไม่หยุดอ่ะคือเขาสามารถทำได้และพี่เต้ดาวิดก็สามารถเล่นเล่นแบบบ้าบ้าแบบลามกอย่างนี้ได้แบบ เหมือนกับคนที่แบบหื่นจริงๆ <laughs> อะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ตัวนางรองที่เล่นโดยน้องแพรวชูมาวีก็ถือว่าทำได้ดีแต่ว่าบทอาจจะน้อยกว่าตัวมาเรียเพราะว่าหนังมันไปให้ความสำคัญกับหุ่นยนต์นะครับถ้าเกิดถามผมว่าแต่ถ้าเกิดหุ่นยนต์แอนนาภาคแรกที่เล่นโดยน้องนุกมุกมุกพิชานามาเจอกับ มาเรียภาคสองอ่ะสองคนเนี่ยมาเจอกัน มา featuring กันในภาคเดียวกันผมสมมติภาคสามเนี่ยเอาตัวละครสองตัวนี้กลับมาเจอกันให้พระเอกเป็นคนเลือกผมว่าพระเอกก็เลือกยากนะเพราะว่าน้องน้องน้องแอนนาที่เล่นโดยน้องมุกก็ดีนะฮะน้องมาเรียที่เล่นโดยน้องเจนนฤมนฤมลเนี่ยก็ดีแล้วจะเลือกยังไงเอาเอาเอาไว้ทั้งสองคนได้ไหมอ่ะรวมถึงตัวตัวคนตัวตัวสาวที่เป็นมนุษย์อ่ะของภาคแรกเป็นลิซ่าภาคสองจะเป็น เอ่อหมอโอใช่ไหมหมอโอเออนั่นน่ะก็น่ารัก ไอ้นั่นก็ดีหุ่นยนต์ก็ดีคนก็ดีแล้วจะเลือกยังไงผมเป็นผมเป็นอิดผมก็ชิบหายแล้วกูจะเลือกยังไงอยากจะเก็บเธอเอาไว้สักสี่ห้าคน มุกตลกในภาคแรกมีมีมุกตลกแซมบ้างนะครับผมชอบค่อนข้างมุกที่เป็นมุกที่เป็นความเสียดสีแบบวัฒนธรรมแบบ sex doll มุกพูดภาษาญี่ปุ่นหรือว่ามุกอะไรที่แบบมันทำหามภาคแรกทำไม่ดีแต่ว่าภาคแรกเนี่ยอย่างที่บอกภาคแรกมันจะเน้นดราม่าเน้น coming of age มากกว่าส่วนภาคสองเนี่ยเน้นตลกเน้นแบบไม่ไม่เส้นเรื่องหลักไม่ดราม่าแต่คือแบบเน้นเรื่องตลกตลกตลกแล้วก็ใส่เรื่องความรักใส่เรื่องความสัมพันธ์ใส่เรื่องตัวละครพัฒนาการอะไรเข้ามานะครับ และพี่เต้ก็ต้องพูดตรงๆพี่เต้เล่นดีกว่าดีกว่า พี่ต้นน้ำหรือหมอสิงห์นะเพราะว่าภาคแรกเนี่ยหมอสิงห์ยังค่อนข้างอ่อนอ่อนอ่อนประสบการณ์อยู่ยังเป็นเด็กยังยังค่อนข้างอ่อนด้อยเรื่องเอ่อเรื่องเรื่องการแสดงออกเรื่องแบบฝีไม้ลายมือในการแสดงซึ่งเทียบกับพี่เต้เนี่ยพี่เต้ดาวิดเนี่ย แกเก๋าเก๋าเกมคือตอนณณวินาทีนี้คือพศสองพันยี่สิบสามเนี่ยประสบการณ์ในการ เล่นหนังเล่นละครอะไรเงี้ยแก ค่อนข้างโชคโชนแล้วเพราะฉะนั้นแกก็เลยทำทำหน้าที่ที่ค่อนข้างเนียนตากว่า มันก็มีสัดส่วนของความไซไฟความเขย่าขวัญความระทึกขวัญเข้ามาด้วยนะครับ สำหรับภาคสองยังบอกให้สี่ดาวนะสี่ดาวสำหรับ My Next Door นะครับส่วน My Sex Toy ผมให้ สามดาวภาคแรกให้สามดาวภาคสองให้สี่ดาวนะครับอยากจะให้มากกว่านี้ด้วยแต่มันก็มีอะไรที่มันตัดคะแนนไปบ้างนะครับอย่างที่บอกเอ่อ บทสรุปของภาคที่สองเนี่ย มันก็ถือว่าทำได้ดีนะครับแต่ว่า ใจผมยังคิดว่ามันน่าจะไปทางหุ่นยนต์มากกว่านะครับแล้วก็เรื่องหุ่นยนต์ได้รับการเรียนรู้ได้รับการ ได้รับบทเรียนหรือได้รับกับการวิวัฒนาการหรืออะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันน่าจะมีอะไรเล่นได้มากกว่านี้ส่วนของเรื่องของหุ่นยนต์ผู้ชายก็เหมือนกันที่เล่นเป็นตัวร้ายเนี่ยก็ถือว่าน่าจะเปิดโอกาสให้ได้เล่นใส่มุกตลกมากกว่านี้มากมากกว่ามากกว่าจะไปเล่นแบบซีเรียสจริงจังนะครับเพลงของภาคแรกพอกับภาคสองนะครับ โดยรวมดนตรีประกอบงานสร้าง production อะไรเงี้ยถึงแม้ว่าจะเป็นหนังที่ทำกันแบบกระชั้นชิดคือถ่ายสั้นๆถ่ายไม่เยอะนะครับแล้วก็เน้นถ่ายแบบรวดเดียวยาวๆนะครับถ่ายแค่แปดคิวสำหรับภาคสองภาคแรกผมไม่แน่ใจแต่ก็ถามว่าทำเล่าเรื่องออกมาได้เรียบเรียบเรียงได้ดีเน้นงานตัดต่อเนี่ยสามารถได้เห็นถึงตัวละครที่สำคัญคือทั้งหมดทั้งภาคหนึ่งและภาคสองเนี่ยตัวละครทุกตัวเนี่ยคือฉายเสน่ห์มากๆนะครับภาคแรกนอกจากมีทศพลศิริวัฒน์แล้วยังมีเชอรี่สามโคกก็มาแจมเป็นตัวสมทบที่แบบโอ้โหมามาเน้นขโมยซีนเลยนี่ก็คือแบบโอ้โหเคยเห็นเคยเห็นเชอรี่ในในบทบาทอื่นแต่พอมาเห็นในบทบาท ในจอก็ถือว่าแกก็แบบโอ้โห แพรวๆถือว่าเป็นคนที่แพรวๆน้องมุกอย่างที่บอกเนี่ยแอนนาภาคแรกเนี่ยคือ ติดลมบนมาแล้วได้ข่าวว่าติดลมบนมาแล้วก็ถือว่าแกเล่นดีจริงๆไม่ใช่แค่เล่นดีเล่นแล้วมันดึงดูดใจมากๆเลยขอบอกนะฮะรักรักรักน้องมากเลยคือรักน้องแบบ น้องมีความคล้ายกับแพทณปภานะแต่ว่า มี sex appeal ที่แบบ ส่งออกมารุนแรงกว่านะครับส่วนน้องมาเรียเนี่ยภาคสองเนี่ย เขาจะเหมือนเขาจะแต่งให้สวยน้อยกว่าตัวจริงนะคือให้ดูเหมือนหุ่นยนต์มากขึ้นนะครับเห็นตัวจริงแบบโอ้โหคนอย่างคนละคนนะแบบออร่าสูงแล้วก็แบบมีความแบบสวยสง่ามากนะครับแต่ในละครนี่คือเขาพยายาม drop ให้ให้ลดลงตรงนั้นแต่ว่าเขาก็ยังไม่สามารถปิดบังความเซ็กซี่นะฮะความเซ็กซี่ความแบบโก๊ะโก๊ะความน่ารักอย่างฉากที่อยู่ในความทรงจำมากๆเลยคือฉากออกกำลังกายตอนเช้านะครับผมถือว่าแบบ โอ้ ทำไปได้ <laughs> หรือว่าฉากแบบบ้าๆบอๆเนี่ยต้องถือว่าเขาทำได้ดีนะทำได้ดีทั้งน้องเจนนี่นฤมลแล้วก็ทั้งน้องมุกพิชาพิชานาถ้าจำไม่ผิดนะครับสำหรับภาคแรกนะครับ เป็นตัวละครคู่เป็นตัวละครหุ่นยนต์คู่ที่ ผมมั่นใจว่าคนดูจะต้องรักนะครับ แล้วก็กินกันไม่ลงนะครับ เพราะไม่รู้จะเชียร์คนไหนดีไม่รู้ทางนี้แอนนาก็รักมาเรียก็ชอบ จะจะเลือกใครจะเลือกชอบใครมากกว่าใครเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องของสเปค เป็นเรื่องของความรู้สึกส่วนตัว เป็นเรื่องของอารมณ์ แล้วก็เป็นเรื่องของแนวของแต่ละคนแล้วล่ะ เพราะถ้าถามผม ก็คงต้องบอกว่าอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนนะครับ รวมถึงทั้งน้องลิซ่านะครับ แล้วก็น้องหมอโอด้วยนะครับ ทั้งสี่คนเลยนะครับ เพราะเห็นแต่งชุดนอกแล้วโอ้โห เปรี้ยวจิ๊ดจ๊าดมากๆนะครับแบบโอ้โหมันจะเปรี้ยวไปไหนนะครับ ในหนังนี่บางตัวยังดูทำตัวดูเรียบร้อยดูเป็นเพื่อนนะครับ อย่างน้องลิซ่าเนี่ยแบบ friend zone มากๆเลย ถามว่านิยามความรักนะครับ คือความห่วงใยความ ปรารถนาดีให้กันความที่แบบใส่ใจซึ่งกันและกันขนาดนั้นนะครับ แต่ทำไม ทำไมนิยามของความรักไม่สามารถก้าวข้ามขึ้นไปมากกว่าเพื่อนได้หรอ อะไรอย่างเงี้ยมันภาคแรกมันจะเล่นมันจะเล่นแบบเชิงนามธรรม เชิงแบบ เชิง เนื้อหาจริงจังอะเชิงเชิงที่แบบกระทบกระเทียบเปรียบเปรียบเทียบเปรียบเปยกับเรื่องความสัมพันธ์กับชีวิตคู่กับความรักกับอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ต้องบอกว่าฉาก ฉากที่ฉากนัวเนียก่อนมีเซ็กส์เนี่ยเขาทำได้ดีทั้งคู่นะครับ คือมันไม่มันไม่ได้มีฉากโป๊โจ่งครึ่มนะ แต่เป็นแต่เป็นหนังที่เซ็กซี่ที่ดูแล้วเรารู้สึกว่าเกิดอารมณ์นะฮะเกิดอารมณ์คือแบบว่าไม่ต้องโป๊ไม่ต้องแก้ผ้าไม่ต้องถอดหมด แต่ว่าปั๊บแบบแบบเนี่ยคือปลุกประกายปลุกอารมณ์ปลุก เรียกว่าจุดไฟสว่างได้ดีมากๆนะครับสำหรับ My Sex Toys และก็ My Next Doll เอ๊ะ My เรื่องแรกต้อง My My Sex Doll สิ ไม่ใช่ไม่ใช่ใช้ My Sex Toy พูดผิด My Sex Doll My Sex Doll กับ My Next Doll นะครับสำหรับภาคแรกกับภาคสองนะครับเพิ่ง on air ไปภาคสองมาเพิ่ง on air ไม่กี่วันนี้ แนะนำให้ไปชมกันนะครับ และมาพูดคุยกันว่าคุณชอบน้อง แอนนาใน My Sex Doll หรือชอบน้องมาเรียใน My Next Doll มากกว่านะครับ ชอบ doll ไหนมาคุยกันนะครับ สวัสดีครับ